ตอนนี้เราก็ได้เล่น SUP board เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ วิ่ง ก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ หินซ้อนนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Forest Bar ค่ะ ร้านที่เราเนี่ยแค่ขับรถผ่านแต่ก็รู้สึกถูกชะตากับร้านนี้มากๆ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ เตรียมตัวสำหรับทริปนั่นหน่อยนะครับ มารีวิวบ้านกันดีกว่า
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ Villa Thalassa ค่ะ ก็เป็นวิลล่าห้าห้องนอน
อย่า
ค่ะก็เลิศอยู่ เพราะว่าห้องนอนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ตารางเมตร ถูกไหมวะ
ไม่ถึง
ไม่ผิดแต่ว่าแบบกว้างมาก แล้วก็มีสระว่ายน้ำในตัวนะคะ
นี่
สระว่ายน้ำเนี่ยเห็นวิวแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ
ที่นี่ที่ไหน
อ่าอันนี้นะคะก็คือจุดชมวิวลาดเกาะนะคะสำหรับใครที่
ใช่เหรอวะ
ใช่ดิ
ไอ้เหี้ยดูมีคน
ใช่หรอ
ไม่รู้มึงเห็นป้ายปะล่ะ
กูไม่ได้ดูป้ายแต่ว่าก็เมื่อกี้เราบอกเขาไม่ใช่หรอ
กูต้องเอาซีนนี้ใส่ไว้จริงๆเหรอ
โอเคเราว่ามันคือจุดชมวิวลาดเกาะค่ะ ก็คือสำหรับใครที่มีรถนะคะ ก็ควรจะแวะมาสักหน่อย
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ก็คือค่ะ ก็คือหินตาหินยายนะคะ รู้ไหมคะว่าไหนคือหินตา ที่นี่นั่นเอง รู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกว่าหินตา ก็เพราะมันเหมือนอวัยวะเพศของตานั่นเอง
ร้อนมากพี่
พร้อมพร้อม
ฟ้ามีอะไรอยากพูดไหม
ไม่มีค่ะ ตอนนี้ก็คือร้อนมากนะคะ แล้วก็คิดถึงจริงๆค่ะที่ใส่ขาสั้นกับรองเท้าแตะมาที่นี่นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โลละมุยนะคะ เป็นร้านเค้กค่ะ ซึ่งเหมือนกับอยู่บ้านเราจริงๆ เหมือนเพิ่งอบออกมาจากเตาที่บ้านเลยนะคะ ให้ความอบอุ่นมากๆ บรรยากาศก็น่ารักเหมือนมาบ้านเพื่อนๆเลยค่ะ
อากาศก็
ตอนนี้นะ
อ่า
เย็นสบายมากเลยค่ะ
อืม แล้วก็เป็นเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เน้นอยู่แอร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะสั่งเค้กมาสี่ชิ้นด้วยกันค่ะ ที่เราจะมาลองชิมนะคะ เริ่มจากชิ้น
อ่า
อืม กลมกล่อมค่ะ พูดเลยว่าชิ้นนี้กลมกล่อมนะคะ รวมๆแล้วก็ happy อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Coco Tam's ค่ะ
นี่เริ่มเย็นแล้วนะครับ
ก็เราก็ตั้งใจใส่ชุดสวยๆนะคะ มาถ่ายรูปแถวนี้ก่อนนะคะ
นี่
ก็มาจับจองที่นั่งกันตั้งแต่แรก ๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ค่ะ ก็คือทรายที่นี่นะคะ แข็งหยาบมาก ก็คือเจ็บตีนสุดๆไปเลยถ้าถ้าใครจะใส่รองเท้าแตะบางๆมาก็แนะนำเป็นรองเท้าแตะที่หนาๆขึ้นมาหน่อยค่ะทรายจะได้ไม่เข้ารองเท้านะ
ไม่
อ่านี่ตัวอย่างของรองเท้าที่ผิดใช่ไหมครับ
คะ ค่ะแล้วผิดก็คืออย่างนี้คือเหยียบไปปุ๊บโอ้โหเจ็บเลยค่ะยืนยันนะคะ
อืม
แนะนำว่าให้ใส่ผ้าใบเตรียมผ้าใบมาด้วยก็ดีนะคะทรายจะได้ไม่เข้าเท้า
เพราะ
อ่า
เพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆ คือน้ำทะเลไม่เหมาะกับการลงไปเหยียบเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่เป็นชายหาดที่เหมาะกับการลงไปเล่นน้ำทะเลอะไรอย่างนี้ขนาดนั้น
เน้นถ่ายรูป
ตอนนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เนื่องจากเพราะว่าทำได้ทำการเก็บพื้นที่แล้วนะคะ
ปิด ปิดบล็อกประจำวันที่หนึ่ง
เพราะว่าฝนตกค่ะเลื่อนมาให้ดูเมฆข้างหลัง แต่ว่าแสงก็ยังสวยอยู่นะคะมุมนี้
อืมสรุปว่าตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ต้องกลับบ้าน
คิดถึงอ่ะไม่ใช่เหรอ
ทำได้มาเพื่อกินพิซซ่าเดียว
ไม่แต่มาใหม่ได้ไหมมาใหม่วันวันพุธได้ปะ
<laughs> ถ้าใจได้ก็ได้
ติวเตอร์ขับรถเก่งมาเดี๋ยวเราดูว่าวันพุธจะได้มาหรือเปล่าบ๊ายบายจบคลิป
ก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันบนเรือนะคะ ที่จะมุ่งหน้าสู่เกาะอ่างทองนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงอยู่ที่เกาะอะไรกัน
ก็บอกแล้วว่าหนาว ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะว่าวนะคะ
เกาะวาว อยู่ข้างๆเกาะพะงันนะครับ ก็กิจกรรมแรกของเราในวันนี้ก็คือการ
คือดำน้ำห้าสิบนาที โอ้ยเชี่ย
มา snorkeling นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีภาพสวยๆให้ดูแต่ว่าตอนวันนี้แสงไอ้
พัน
น่าจะแบบน้ำขุ่นอยู่
พันมึงถีบกูทำไมเนี่ยพัน
น้ำไม่ได้ใสมาก
มึงถีบกูทำไมเนี่ยพัน
รู้ใจตัวด้วย
เดี๋ยวมาดูกัน
สวัสดี
ตอนนี้เรามาดำน้ำดู snorkel นะคะ แต่ว่ามองอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าความห้าร้อยกูลงมาทำไมวะเนี่ย
เป็นความทุกข์ของคนใส่แว่นนะครับขอโทษเมื่อกี้นะครับ ก็ดูทรงแล้วก็ต้องมีความหวังว่า
ดูเหมือนว่าพวกเราทุกคนจะลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะไปไหนไม่รอดยังไงก็เป็นกัน
กัน
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขึ้นภูเขาไปจุดชมวิวหวังว่าฝนจะหยุดตกนะคะ
เรามาพักกันที่เกาะนะครับ ตอนนี้
อยู่ที่หาดนะคะเราจะทานข้าวกลางวันกันที่นี่แล้วหลังจากนั้นก็ไปพายเรือคายัก
แล้วก็เดี๋ยวจะพายพายเรือคายัก
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ถ่ายปลาวาฬปะ
ถ่ายแต่ว่าไม่ติด
โอ้เศร้าเลยเมื่อกี้เจอปลาวาฬด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะได้พายเรืออย่างไรกันบ้างนะครับ ขอเติมพลังก่อน รีวิวก็คือ มีไก่ทอดผัดผัก แล้วก็ กะเพราดูที่ดูยันใหญ่มาก แล้วก็มีผลไม้ เป็นน้ำตาล ไม่ไม่ใช่ว่าขึ้นเขาแล้ว
ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังพายไม่ได้พายค่ะนั่งเฉยๆอยู่ที่เอ่อเกาะอ่างทองนะคะ เอ่อแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังพายไปไหน ค่ะ อ๋อพายรอบเกาะโอเคค่ะนี่นะคะเป็นบรรยากาศรอบๆเกาะ นี่นะคะเป็น
ผมเป็น
ฝีพายนะคะ
<laughs>
นี่นะคะข้างหลังค่ะ Say hi โอเคเดี๋ยวจะจะขออนุญาตไปช่วยติวเตอร์พายก่อนนะคะ
เตรียมตัวเดินทางสู่ เกาะทะเลในซัมติงมั้ง
หนึ่งปุ่ม ใส่แมสนิดนึงนะคะ
เราต้องมีการต้องใส่แมสนะครับ เพราะว่า
เที่ยวอย่างมี
ต้องมี
awareness เขาเขาใช้คำนี้ปะเขาใช้คำไหนอะ
<laughs> ใช่แล้ว awareness ใช่อย่าอย่าอย่า
awareness yeah
เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการป้องกันการแพร่กระจายของโควิดนะครับ
เอ็ม ดี ซี ยู influencer
และก่อนขึ้นเกาะเราก็จะต้องมีการวัดอุณหภูมิ อ่าตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
นาที ทะเลในครับ
ทะเลในเมื่อกี้เห็นไหม เป็นน้ำทะเลที่ถูกล้อมรอบด้วยหุบเขา
สวยงามมาก
เขาบอกว่ามันเกิดจากอะไรนะ ยกตัวหรือ ยกตัวขึ้นหรือว่าตันตัว
เออแล้ว
ถูกยกตัว
ลง
ยกตัวขึ้น
ทะเลในถูกยกตัวขึ้นเป็นภูเขา
ถูกยกตัวขึ้นเป็นภูเขานี่
ไม่ใช่ภูเขาหินปูน เนื่องมาจาก
โอเค สรุปว่ามันเป็นยุบตัวแล้วกัน
มาเป็นลากูน
อย่าอย่าอย่า
จบ
สวยอ่ะ เป็นสีมรกตเลย
สวัสดีค่ะ
มาดูสภาพ
ตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งมาถึงเกาะอัวตาหลักค่ะ
อ่า
แล้วที่รู้ไหมคะว่าเรามีกิจกรรมอะไร
เราจะไปทำอะไรกัน
ก็คือเดินขึ้นเขาขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะคะ
นี่เขา
เดี๋ยวเราจะคอยติดตามดูนะคะ
ตื่นเต้นจังเลย
ว่าวิวข้างบนจะเป็นยังไง แล้วก็ติดตามเรื่องราวของเราได้ในตอนต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เจอกันครับ
ยังไม่ไหวก็สองร้อยนี่คืออย่าง ยังยังยังไม่เอายังไม่เอา
ยัง
ยังไม่เอาไม่เอา
อันนี้ยังเอาหน่อย
เอาหน่อยเอาสุด
อันนี้เอาเยอะอ่า
อ่า
อ่า
งั้นมาดูสีหน้ากันว่าใครจะอยู่ ใครเอาสุดบ้าง
ใครจะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปหมดเลยจ้า
ใครจะได้เอาเอาหน่อยหรือว่าเอาสุด
มาดูหน่อย
เยี่ย หนึ่งร้อยเมตรแรก
ดูวิวดูวิว
<laughs>
นี่ สำหรับความเหนื่อยในสองร้อยที่เราได้มา
คุ้มค่าไหม
เฮ้ย
โอ้
อันนี้คุ้ม
ได้มา
คือนี่คือขั้นต่ำที่เราควรทำได้ในการมาทริปนี้
ควรเลยนะคะ
พอแล้ว มีคนยอมแพ้เป็นหนึ่ง
โอ้ ตอนนี้นั้น ผมคือคนแรกที่ขึ้นมาถึง สักสี่ร้อยเมตรได้ วิวเป็นอย่างนี้ คุ้ม บอกเลยว่าสี่ร้อยเมตรคุ้มมาก นี่คือ จุดสูงสุดของ วิวผาจันจรัสนะครับ
เหลือรอด คนที่หนึ่งครับ
ผมคือคนที่หนึ่ง
คนที่สองกำลังเปรี้ยวอยู่ ไม่หมายถึงพฤติกรรมหมายถึงกลิ่นตัวนะครับ สามและสี่ ห้าอยู่นู่นแล้วผมคนที่หก โอ้โอ้มีคนมาเพิ่มครับ
นี่มีคนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดเย้
และ และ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 คนที่แปด
เออ คุยฝ้ายกับพรอยู่ข้างล่าง
ผู้ยอมแพ้ตั้งแต่สองร้อยเมตรแรก อยากขอเชิญชวนทุกคนไหนๆก็มาทริปนี้แล้วห้าร้อยสิบไม่ใช่เรื่องยาก ภาพสุดท้ายก่อนลง ฟืบ ก่อนจะลงและจากลา
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลามื้อค่ำของเราในวันที่สองนะคะ ก็คือมุมนี้นะคะก็กำลังแกะกุ้งกันอย่างขมักเขม้นนะคะ เรามีทั้งทีมที่แกะเปลือกกุ้งนะคะ แล้วก็ทีมที่แคะส่วนกลางหลังของกุ้งนะคะทำงานกันอย่างดิบดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนนี้นะคะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ พบกับเชฟคุณทรนะคะ
และลูกมือ
ลูกมือนะคะ ก็คือตอนนี้เส้นอร่อยมาก
เตรียมเส้น
เราเสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับปลาม่าผัดค่ะ เมนูต่อมานะคะ เมนูอะไรคะคุณพิงค์
อันนี้ก็คือแซลมอนย่างซีอิ๊วค่ะ โดยเชฟทอนค่ะ
น่ากินสุดๆไปเลย ไม่รอแล้วนะคะ
นี่นะครับ เป็นสมาชิกของรถคันที่หนึ่ง โดยมีโชเฟอร์เบสเป็นผู้ขับ เออ
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ลองไปฟูหรือยัง
นี่ที่ไหน
ที่นี่คือร้านอาหารชื่อโกเซ็งค่ะ
อ่า มีดีอะไรร้านนี้เราถึงต้องมา
แค่รีวิวแล้วมันดูดี ก็เลยมา
เออต้องกินสิ่งนี้ต้องกินสิ่งนี้นะครับ
เออมึงลงมาให้หมดแล้วใครอยากเดินใครใครเดินเดินขึ้นใครใครนั่งอยู่นั่งอยู่
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คืออยู่ที่น้ำตกทานเรือก ภาษาไทยคือทานเรือก แต่พอ search เป็นภาษาอังกฤษเขียนว่าทานเรือ แล้วก็พันบอกพันบอก พันบอกชื่อทานรั่วค่ะ
เอาไงพร
เป็นน้ำตกที่ฮิตในชาวต่างชาตินะคะ
ไม่เว้ยคือ มันน่าต้องขึ้นไม่น่าต้องลงอ่ะ มันน่าต้องขึ้นไปอ่ะแต่ว่าเห็นทางแล้วไม่น่ารถขึ้นได้อ่ะ
เดินไป ตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณติวเตอร์และคุณเบสนะคะ
ตู
กำลังจะพาเราออกจาก
ค่ะ อันนี้นะคะก็อยู่ที่ร้าน Summer by Coco Tam ค่ะ ก็เป็นร้านที่ตั้งอยู่
ข้างๆของรถแถมที่เราไปแต่วันแรก
ก็คือ เอ่อตรงนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวขอเล่าก่อน ตรงนี้ก็คือเป็นอาณาจักรของเครือ Coco Tam ค่ะ ก็คือจะเริ่มต้นจากร้านอาหารที่เป็น Coco Tam X Peppina ก็จะเป็นร้านของอิตาเลียนค่ะ แล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นบาร์ของ Coco Tam ซึ่งตอนเย็นๆกลางคืนเนี่ยก็จะมีคนมาเยอะมากๆเลย ส่วน
อ่า
ที่นี่ก็คือร้าน Summer by Coco Tam ค่ะ ก็เป็นคาเฟ่ของ Coco Tam ค่ะ ลักษณะการตกแต่งเนี่ยก็ตกแต่งแนว Summer
เป็นเป็นสไตล์แบบว่าเป็นไม้สานอะไรอย่างนี้สีน้ำตาล
เออ พูดสิ
นะครับ
ฮาวาย
สำหรับ ถ้าถ้าอยากใส่ชุดต้องแนะนำเป็นสีอะไรครับ
ทัน
จริงๆแล้วโทนนี้ก็เข้าได้หมดนะคะ แต่ถ้าต้องการความเรียบง่ายและดูดีก็แนะนำเป็นสีแบบโทนโทน clean ๆแบบนี้นะคะ ก็จะเข้ากับร้านได้ตรงตัว แต่ถ้าชอบความโดดเด่นออกมาจากร้านเลยก็แนะนำเป็นสีแสดออกมาเลยค่ะ ก็จะแบบ
ก็คือสรุปว่าสีแสดกำลังมา
โดดเด่นออกมาจากพื้นหลังค่ะ
ช้าก่อนนะครับถ้าคุณติดต่อมาภายใน
แล้วก็
สามสิบ วินาทีนี้ ชุดนี้ขายในราคา สองร้อย บาทเท่านั้น
สาวๆกับการเตรียมถ่ายรูป ขอรายงานสถานการณ์คอนเทนต์ประจำวันนี้
ลื่นนะ
คือ
ลื่นเลยลื่นได้คอนเทนต์เลยนะ
ประเด็นคือวันนี้เราไม่ได้มีแผนมีแผนอย่างชัดเจนก็เลยไม่ได้ศึกษาว่าต้องมาอย่างไร
แล้วเรา
แล้วก็ เราก็เลือกสถานที่แบบสแตท
ชื่อมันเท่ดี
เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ที่นี่ชื่อว่าอะไรครับ Overlapping Stone
ตอน ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะมาแบบชิลๆขับรถมาลงลงถ่ายรูป สรุปคือ มาขึ้นเขาอีกรอบ
เขาเรียกว่ามา up skill การขับรถนะคะ
ขับรถก็คือ up skill สุดๆ พอมาถึงอีกเดินต่อ
เก่งเลยคราวนี้
ทริปนี้บอกเลยว่า สุดอีกทาง แล้วก็ถึงแล้วนะครับ
นี่คือ Overlapping Stone ครับ
โดยเราจะมี ค่า ค่าเข้าทั้งหมด สี่สิบ บาท ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ที่นี่มีความเป็นมายังไงครับ
ซึ่ง
ให้หินมาซ้อนกันนะคะ
มันเกิดจากอะไรครับหินซ้อน
มันเหมือน
ไม่รู้
มันมันเหมือน
ไม่รู้ ไม่มีความรู้ภูมิศาสตร์ แต่ว่า แต่อยากให้ดูวิว ถ้าเราขึ้นมาอยู่ตรงหิน
หินซ้อนนี่เหมือนคำซ้อนครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
คำซ้อนนี่ที่ให้มันแบบอยู่ตรงคำสุดท้าย
นี่เราจะไปที่ไหนกัน
ไปที่หาดหาดหน้าทอนนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ถึงที่ร้าน something ที่ข้างทางมากๆ ชื่อว่า Forest Bar นะครับ ก็เป็นร้านแบบเป็นบาร์แล้วก็มีอาหารกินเล็กน้อย ก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่เหมาะแก่การมาถ่ายรูป นี่
อันนี้คือหาดหาดบางหาด
ใช่แล้ว ก็คือเหมาะแก่การมาตอนที่พระอาทิตย์ตก
ใช่
อ่าเพราะจะเป็นฝั่งตะวันตกก็มีเออเห็นพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้ แสงก็จะได้แบบอย่างนี้ แต่วันนี้เสียดายไปหน่อยที่แบบเมฆเยอะ นั่นก็จะได้แบบเห็นได้พระได้เห็นพระอาทิตย์มากกว่านี้อ่าแนะนำนะครับอีกที่หนึ่งสำหรับตอนเย็น
จริง ราคาก็ไม่แพงมากเลยนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะ
ใช่
ดี
ได้
บ๊ายบาย
รู้ว่าเคยมัน ก็ถึงกับข้าว มีข้าวจริงๆเขาบอก
สวัสดีค่ะ
นี่เราจะเป็นก็ยังเป็นแก๊งติวเตอร์พันไฟไฟ
และเบสและเบส
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เรามาเล่น
หาดอะไร
หาดเชิงมน
หาดเชิงมนนะครับ
ก็คือเรามาเล่นอะไรนะ
SUP board
เป็นครั้งแรกของทุกคนเลยบอก
with with professional อะไรนะเอียนเอิญเอียนเอียนเอิญเอิญ yeah
ก็เมื่อกี้เราก็ได้ตื่นมาตั้งแต่หกโมงนะครับ
สี่ห้าครับ
แล้วมานัดเจอที่นี่หกโมงแล้วก็แบบพายไปเรื่อยๆรอพระอาทิตย์ขึ้นอ่า
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
เป็นเวลาที่ดีมาก
นี่
ก็คือปกติแล้วเขาก็จะถ้าเล่นทะเลก็จะชอบก็จะชอบเล่นกันตอนตอนพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก ก็สามารถจับจองช่วงเวลาได้แต่ผมแนะนำว่าตอน
Sunrise and Sunset นะครับ
และถ้าเกิดว่าอยากไปกรุงเทพที่นั่นก็มีเหมือนกันนะคะไม่ต้องมาถึงสมุยก็เล่น
อันนี้ก็เป็นสภาพหลังจากเราเล่น SUP board มาแล้ว อ่า SUP board คืออะไรปุยฝ้าย
บอร์ดเนี่ยย่อมาจาก stand up S คือ stand U คือ up P คือ paddle
อ่า
ก็คือ stand up paddle boat เขาบอกว่าเอ่อคุณ instructor ที่ชื่อเอียนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าลองได้ยืนขึ้นมาพายเรือแล้วเนี่ยจะไม่สามารถนั่งไปได้อีกอ่าเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ายืนพายเนี่ยจะเห็นวิวได้มากกว่า
Breakfast มื้อสุดท้ายของทริปนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กินไอ้นี่อยู่นะคะ Mixed Berry Bowl นะคะ อยู่ที่ไหนกันคะคุณเบส
Coco viewpoint
มาถึงก็หมดแล้ว
นี้ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอา อ่า แล้วเราก็กำลังกินอยู่นะคะ
เมื่อกี้ไปกินข้าวมานะครับ ก็คือลืมรีวิว แต่ก็คืออยากบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมาก
เด็ดครับเด็ด
ก็คือร้านข้าวหอม ใครมาสมุยก็เป็นร้านที่
อยู่กรุงเทพก็กินได้นะครับ
แนะนำให้มานะครับ
อยู่ที่แอมปาร์ค
ใช่ ได้ ไปลองดูอร่อยแบบอร่อยจริงๆ ทุกคนลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่ามื้อนี้อร่อยที่สุด
ไม่แพงมากเลย
ตามนั้น
แนะนำร้านก่อนนะครับ อันนี้คือร้าน
นี่คือร้าน
วัน หรือเรียกว่า
วันเอ เอ็ม คาเฟ่สมุย
ที่นี่เขาดังครัวซองนะครับ แต่ว่าเราสั่งเป็น honey toast ครับ
ใช่ เพราะว่ามีคนไม่กิน ตอนนี้ก็อยู่ในสนามบินนะครับ ก็จะเตรียมตัวออกจากที่นี่แล้ว ก็จะได้กลับแล้ว
ถึงช่วงสุดท้ายของทริปเราแล้วนะคะ ก็คือการสรุปค่าใช้จ่ายที่เราใช้ไปทั้งหมดค่ะ ก็มาดูกันที่เอ่อค่าเครื่องบินนะคะ เราก็ใช้ไปอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือเป็นของบางกอกแอร์เวย์ค่ะ บินตรงถึงสมุยนะคะ เราเลือกจะบินตรงเลยค่ะ เพราะว่า ลดลดเวลาแล้วก็เพื่อความสบายของเรานะคะเพราะเราเป็นทริปรวยๆค่ะ
ใช่ อือฮึ
ต่อกันที่ราคาบ้านพักนะคะ ก็คือหารมาแล้วต่อคน สาม คืนอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ก็เดี๋ยวได้อย่างที่ทุกคนได้ดูกันมาแล้วนะคะ ว่าแบบบ้านพักเราดีขนาดไหน บอกเลยว่าราคานี้เลิศจริงๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีค่าทริปเที่ยวเกาะอ่างทองค่ะ หนึ่งวัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ก็ได้ทำกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ ควรไปนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ไปเอ่อสับก่อนเพิ่มเติมนะคะอีก หนึ่งพัน ถ้าคุณได้ดูรูปของพวกเราแล้วก็คงรู้สึกว่าคุ้มค่าเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ
อืม
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีค่าจิปาถะอีกเล็กน้อยค่ะ ก็คือมีค่าเช่ารถ รถตู้ แล้วก็รถยนต์ที่เราใช้ขับนะคะ แล้วก็มี Overlying Stone นะคะ มีค่าเข้า สี่สิบ บาทค่ะ อืม นอกจากนี้นะคะ ก็มีค่าอาหารค่ะ รวมๆแล้วส
เออ
เอ่อ สามวันเนี่ยก็หลายมื้อนะคะ มีทำกินเองบ้าง แล้วก็ไปร้านอาหารต่างๆ ตามที่พวกคุณได้ดูมา อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าๆค่ะ ก็แต่ละคนก็อาจจะกินไม่เท่ากันนะคะ ก็อยู่ในช่วงนี้แหละค่ะ สองพันถึงสามพัน นะคะ สรุปทริปนี้ก็รวมๆแล้วก็ไม่เกิน
อืม
หมื่นห้าพันค่ะ
ใช่ อันนี้คือแบบสุดมาก
ใช่
ตามนั้นนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลสามารถตัดสินใจมาเที่ยวในครั้งนี้ได้ ขอบคุณครับ